สวัสดีครับธนัทจากล่ำซำ Property นะครับ วันนี้ธนัทเนี่ยจะมีที่ดินนำเสนอ1แปลงนะครับ เป็นที่ดินในหมู่บ้าน หมู่ 3 ตำบลผักขวงนะครับ อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เนื้อที่3ไร่64 ตารางวานะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนลาดยางอยู่ประมาณ150 เมตร ซึ่งเป็นถนนระหว่างอำเภอ สาธารณูปโภคพร้อมน้ำไฟพร้อมนะครับ เหมาะที่จะทำบ้านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ลักษณะพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูครับ หน้ากว้างนะครับ 80 เมตร ลึกนะครับ ฝั่งขวาอยู่ที่ 50 เมตร ฝั่งซ้ายลึกไป 76 เมตรนะครับ ด้านหน้าติดถนนในหมู่บ้านเลยฮะ คอนกรีตนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวติดตามธนัทได้เลยครับ ในการแบ่งแปลงเนี่ยตั้งแต่1งานขึ้นไปนะครับ งานละ 100,000 ครับ ถ้าเป็นไร่ ไร่ละ 305,000 บาทเท่านั้น คุณเลือกก่อนได้เลย คุณจองก่อนได้เลย ใครสนใจนะครับ ติดต่อธนัทได้เลย รับรองไม่ผิดหวังที่ดินแปลงนี้ของธนัทนะครับ แบ่งแปลงขายตามที่คุณต้องการเลยครับ มาคุยกัน มาตกลงกัน ชอบใจทำสัญญาได้เลย เป็นไงบ้างครับ ที่ดินแบ่งแปลงของธนัทเนี่ยโอเคไหมครับ สวยงามมากรับรองไม่ผิดหวังจริงๆครับ ราคาไม่แพงเลยและหาไม่ได้แล้วนะครับ สาธารณูปโภคพร้อมทุกสิ่งอย่างครับ น้ำไฟติดถนนในหมู่บ้าน ถนนคอนกรีตอย่างดีนะครับ ถมนิดหน่อย ราคาจับต้องได้เลือกได้ตามต้องการเลย ง่ายๆนะครับ กับธนัทล่ำซำ Property เนี่ยครับ สนใจยังไงติดต่อธนัทตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือสนใจอยากจะเยี่ยมชม ติดต่อธนัทมา ธนัทมีทีมงานพามาเยี่ยมมาชมนะครับ มาดู มาตกลงกัน รับเงื่อนไขกัน แบบไหนก็ได้ที่คุณสนใจ ถ้าเราคุยกันแล้วโอเค จัดไปทำสัญญาไป คุณได้เป็นเจ้าของที่ดินของธนัทแน่นอน นะครับ ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ล่ำซำ Property Channel ของธนัทด้วยนะครับ นอกจาก นำเสนอที่ดินที่น่าสนใจในราคาประหยัดแล้วนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์ในแบบของธนัทนะครับ ติดตามล่ำซำ Property นะครับ บ๊ายบาย